ขอเสียงปรบมือให้สี่ทับห้ากลุ่มสองด้วยค่ะ มาแล้วนะคะ เออเลิศอยู่นะ ใครอยากโหวตกลุ่มนี้นะคะ เล็งไว้ในใจ เริ่มเลย
สวัสดีครับพวกผมกลุ่มจีจ้า จุกุจุกุนะจ๊ะตุ๊กตุ๊กของกลุ่มสี่ทับห้านะครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง พระเวสสันดรชาดกนะครับ ทุกคนก็คงจะทำเรื่องเดียวกับพวกเราใช่ไหมผมก็คงไม่พูดอะไรเยอะผมจะพัฒนาเพิ่มเติมมาจากเกมนะครับก็ เกมที่เรานำเสนอก็คือเกมจากแอป Metaverse เป็นเกมแบบโลกเสมือนจริงที่ให้ทุกคนเข้าสร้างตัวละครเข้าไปเล่น แล้วก็ไปชมผลงานของพวกเรานะครับ เราสามารถเข้าไปชมผลงานต่างๆนะครับ ที่พวกเรา ทำแล้วก็นี่ ดีไซน์ออกมา ใช่
สุดท้ายนะครับ ถ้าใครเกิดถ้าใครสนใจอยากรับชมนะครับ เดี๋ยวพวกผมฝากลิงก์ไว้ให้ครับ
พวกเราจะส่งลิงก์ลงเฟซกลุ่มของคุณครูฝ้ายเขานะครับ ลงเฟซใครอยากเข้าไปเล่นก็เข้ามาจอยกันได้นะครับ
อ่าโอเค
ครับ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าถ้าใครชอบสื่ออันนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะไปแปะลิงก์ไว้ในในกลุ่มเฟซสามารถไปโหวตกันได้สี่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพวกผมทุกคนจะมานำเสนอเรื่อง พระเวสสันดรชาดกนะครับ ซึ่งสิ่งที่พวกเราทำนั้นจะเป็นจุดเด่นของพวกเราก็คือ
การนำเสนอของเราจะเป็น Procreate ผสมกับ Canva โดยการจะเราจะใช้การวาดรูปโดยใช้ Procreate แล้วก็ เราจะใช้ Canva ในการนำเสนอ เราวาดรูปเองหมดเลยนะครับทุกคน
คือหนูหนูวาดรูปเสร็จแล้วตรงนี้ และเนื้อเรื่องอยู่ไหนเนื้อเรื่องทำยัง
เรื่องกำลังดำเนินการ
กำลังทำใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนบอกว่าสื่อของเขาเนี่ยวาดเองเดี๋ยวเขาจะไปวาดใน Procreate พอเสร็จแล้วเขาจะเอาไปใส่ใน Canva เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสนใจใช่ไหมสนใจรอติดตามผลงานจริงที่จะส่งภายในวันที่เท่าไหร่
สิบสอง
อ่า สิบสอง กุมภานะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจกลุ่มนี้ก็อยากดูฝีมือการวาดรูปของเพื่อนนะคะ ก็รอดูผลงานจริงแล้วก็โหวตให้เขาได้ โอเคเนาะอ่ะบอกจบได้เลย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เออปรบมือ ไหน
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรากลุ่ม สี่ กลุ่มยอมรับว่าน้อยใจในภาษาไทยที่น้อยจังม สี่ทับห้า จะมานำเสนอ เกม Rocket ซึ่งเนื้อหาที่เราจะมาทำเกี่ยวกับเรื่องพระเวสสันดรชาดกสิบสามกันค่ะ ซึ่งเกม Rocket จะเป็นรูปแบบการตอบคำถามที่คล้ายๆ Kahoot แต่เป็นรูปแบบ โดยที่เราเลือกทำในรูปแบบนี้ เพราะอยากให้ทุกคนได้ร่วมกันตอบคำถามและเล่นเกมสนุกไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
皆さんおはようございます。大家好， Hello, Hola, Bonjour, Xin chào, Hi, 안녕하세요, Namaste, Merhaba, Selamat datang, Minggalaba, Mabuhay สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งค่ะ
ในวันนี้งานพระเวสสันดรชาดกของพวกเราพวกเราทำมาเป็นสไลด์ทั้ง สิบสาม สไลด์ แล้วแต่ละสไลด์จะเล่าเรื่องราวของแต่ละกัน
ซึ่งผลงานของเรานะคะ อาจจะยังดูโล่งๆไป เพราะว่าเพราะงั้นก็จะไปตกแต่งเพิ่มให้มันดู วาย ทู เค มากกว่านี้ค่ะ แล้วก็จะมีการใส่โครงเรื่องต่างๆ อันนี้ก็ขอวางโครงเรื่องไว้ก่อนเดี๋ยวต้องไปใส่หัวข้อใหม่อีก แล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราแบบว่า วาย ทู เค วาย ทู ใจได้ภายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
และอีกอย่างกลุ่มของเราชื่อสไลด์นะครับ I wanna know no no พระเวสสันดร
จ้ะ โอเคจ้า
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากกลุ่มที่สอง ชั้นม สี่ทับแปด กลุ่มของพวกเราสร้างสรรค์ ผลงานพระเวสสันดรชาดกในรูปแบบของเกมที่จัดทำโดยโปรแกรม อาร์ พี จี Maker และกลุ่มของพวกเรามีคลิปที่จะใช้ในการนำเสนอผลงานชิ้นนี้ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
แม่ที่เกิดมาจากท้องแม่ชื่อสมปองตอนนี้อายุสองปีแปดเดือนพ่อกูชื่อหนึ่งบาทแม่กูชื่อสองร้อยสถานะตอนนี้ตายหมดยกเว้นกู
กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่าน ขณะนี้ท่านกำลังรับชม รายการคิดไม่ออกเดี๋ยวมาบอกอีกที
และช่วงใหม่ จะเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ กับเกมนำ กับกระผมนาย จิตไม่ดีภาคบาครับ
ส่วนดิฉัน นางสาวสมปองกลองทองคำ วันนี้เรามีเกมที่น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะคุณจิตไม่ดี
อ่า ใช่น่าสนใจมากๆเลย แล้วเกมนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไรเหรอครับ
เกมของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าเวสสันดรเทลนั่นเองค่ะ
โห เป็นชื่อเกมที่เด็กอนุบาลก็สามารถคิดได้นะครับเนี่ยแบบนี้
ใช่เลยค่ะ เป็นความสิ้นคิดที่สร้างสรรค์ มากเลยนะคะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราไปชมกันในส่วนของตัวเกมและภาพประกอบกันเลยดีกว่านะครับ
จากภาพนะคะ จะเห็นได้ว่าลายเส้นของแต่ละภาพวาดนั้น มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ใช่เลยครับคุณสมปอง
ทั้งนี้สาเหตุนั้นก็มาจากการรวมพลังแห่งมิตรภาพของนักวาดทั้งสี่ท่านนั่นเองค่ะ
และดูเหมือนจะทำไม่ทันด้วยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ และสิ่งที่ดิฉันอยากนำเสนอต่อไปนี้ นั่นคือภาพผลงานชิ้นเอกชูชกของเรานั่นเองค่ะ จากภาพแล้วก็เรียกได้ว่ามีความเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะคะ หรือนี่จะเป็นอีกหนึ่งผลงานศิลปะระดับโลกหรือเปล่าคะคุณจิตไม่ดี
ถ้าเป็นระดับวรรณโลกเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกว่านะครับคุณสมปอง
ก็จบกันไปแล้วนะคะในส่วนของภาพวาด เรามาต่อกันในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนของ gameplay นั้นจะเป็นการหาของและคำใบ้ภายใน map เพื่อนำมาใช้ในการตอบคำถามและผ่านไปยังด่านต่อไป โดยคำตอบในแต่ละข้อจะประกอบไปด้วยตัวเลือกที่ถูกเพียงหนึ่งข้อ นอกเหนือจากนั้นจะเป็นตัวเลือกหลอกหรือตัวเลือกที่ถูกเพิ่มขึ้นมาเพื่อสีสันในระหว่างเล่นเกมนั่นเองค่ะ
และเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามต่อไปภายในตัวเกม ซึ่งจะเปิดให้เล่นภายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับ สำหรับวันนี้กับผม นายจิตวิดีภาคบ้าน
และดิฉันนางสาวสมปองกลองทองคำขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากฝากอะไร
ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าใครสนใจหรืออยากติดตามอยากจะเล่น ตัวเกมเราจะเปิดให้เล่นภายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วโหวตให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าชอบกลุ่มของเรา เราเป็นแม่ที่เกิดจากท้องแม่ชื่อสมปองขอบคุณค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มสามนะคะ พวกเราจะมานำเสนอผลงานมหาเวสสันดรชาดก สิบสาม กัณฑ์ หนึ่งพัน พระคาถานะคะ โดยพวกเราใช้ Canva ในการรังสรรค์ผลงานชิ้นนี้นะคะ มีทั้งหมด สามสไลด์นะคะ สไลด์แรกเป็นการทศพรนะคะ สไลด์ที่สองจะเป็นการหิมพานต์นะคะ สไลด์ที่สามเป็นการทานกันนะคะ
ก็จะทำเป็นสไลด์ประมาณนี้เลยค่ะ เหลือแค่เอา เอ ไอ มาใส่ค่ะ
เอ ไอ คืออะไรลูก
เอ่อเอาเสียงมาพูดมาใส่
อ่าก็คือบอกว่าเสียงของเราจะมีเสียงภาพด้วยอ่ะบอกเพื่อนไปเดี๋ยวเพื่อนไม่ได้ยิน
ก็จะมีเสียงภาพมาใส่ทีหลังค่ะ
ฝากฝากกดฝากด้วยฝากกดโหวตฝากอะไร
ฝากเพื่อนๆนะคะ เข้ามาดูงานภายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะคะ พวกเราจะมีอะไรแตกเติมไปหน่อยก็ต้องมาดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเก่งมาก
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะสี่ทับแปดกลุ่มสี่ค่ะสี่กับสามค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนองานเอ่อพระเวสสันดรสิบสามกันนะคะ เราทำในรูปแบบของ อีบุ๊กนะคะทำในแอป Canva แล้วก็ทำในเป็นเว็บของ อีบุ๊ก นะคะ แล้วก็เราจะมีทั้งหมด สิบสามกันนะคะ รูปคือเรา draft เอานะคะ แล้วก็วาดยอมรับเลยค่ะว่า draft ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้วาดเองนะคะ แล้วก็ลงสีก็คือช่วยๆกันนะคะ สีอาจจะไม่เหมือนกันมากเพราะว่าแบ่งงานกันทำนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สิบสามกันตามนี้เลยค่ะ
สวยมาก
แล้วเราก็จะเพิ่มคำเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นเพิ่มไปนะคะเพื่อเพราะว่าเราไปท่องจีนญี่ปุ่นจะได้แบบนำเสนอภาษาให้เพื่อนๆรู้จักด้วยนะคะ
ว้าว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากโหวตไหมคะ ฝากให้เพื่อนกดโหวต
ก็ฝากกดกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ ก็เห็นใจเด็กน้อยๆตาดำๆคนนี้ที่ตั้งใจทำด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าน่ารักมาก
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่ห้านะคะ เจริญพรเวียงเจริญพรเวียงหม้อทอดนะคะ พวกเราจะมานำเสนองานพระเวสสันดรชาดกนะคะ ของพวกเราจะทำเป็นแบบอีบุ๊กแล้วก็จะมีอันนี้คือพวกเรากำลังเรียบเรียงเนื้อหาแล้วก็ลองเอารูปมาแปะดูว่าตรงไหนมันกำลังใช้ได้หรือพอดี เดี๋ยวพวกเราจะมีการตกแต่งเพิ่มแล้วก็ทำเป็นอีบุ๊กให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันอีก ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราจะอัพภายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปิดเปิดสไลด์อื่นให้ดูหน่อยอ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ
ตอนนี้คือกำลังเรียบเรียงข้อมูลกันอยู่ค่ะ แล้วก็กำลังเตรียมวาดรูปอยู่ค่ะ
อ่าโอเค โอเคค่ะ ฝากฝากให้เพื่อนกดโหวตเราหน่อย <laughs> กลุ่มอะไรกลุ่มอะไรเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้ว่าเอ๊ะอันนี้ผลงานของกลุ่มไหนสี่ทับแปดกลุ่มไหนพูดด้วย
สี่ทับแปดกลุ่มที่ห้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดฝากโหวตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากห้องสี่ทับเก้ากลุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องราวของพระเวสสันดรชาดกนะคะ โดยเล่าเรื่องผ่านการใช้โรงละครจำลองนะคะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนสามารถเห็นได้นะคะเราใช้กล่องแล้วก็กระดาษสี รวมถึงเราออกแบบตัวละครน่ารักน่ารักนะคะ โดยใช้กระดาษแข็งค่ะ แล้วก็กระดาษ เอ สี่ พวกเราวาดรูปกันเองแล้วก็ระบายสีเองด้วยนะคะ
ขั้นตอนการนะขั้นตอนการทำสื่อการเรียนรู้นะคะ การคิดออกแบบวิธีการนำเสนอทางสื่อและการเรียนรู้และปรึกษาคุณครูผู้สอนผู้สอนให้ช่วยออกแบบ
ค่ะแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่ทำนะคะสรุปข้อมูลและเริ่มการเตรียมเอาอุปกรณ์นะคะ
โดยเริ่มจากการทำตัวละครจำลองนะคะ
ออกแบบตัวละครตามลักษณะในข้อมูลที่ค้นหาทำฉากหลังที่ใช้แต่ละฉาก
หลังจากทำตัวสื่อการเรียนรู้สำเร็จ ทำการถ่ายวิดีโอโดยนำเสนอตัวละครที่ออกแบบไว้ ทำการแสดงและนำไปไปตัดต่อพากย์เสียงตามบทและฉากนั้นๆนะคะ
นำเสนอให้คุณครูพิจารณาต่อค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้อ่ะครูขอถามแป๊บนึงนะลูกนะ อันนี้คือหนูจะทำเหมือนเป็นละครใช่ไหม แล้วหนูจะอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนได้ดูไหมคะ อ่าโอเค เพราะงั้นสื่อของเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาไปถ่ายคลิปเนาะ แสดงละครตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องให้ดู แล้วก็อัดคลิปส่งลงไปใช่ไหมคะ เพราะงั้นใครอยากอวดกลุ่มนี้ก็เดี๋ยวรอดูผลงานเต็มนะคะ อ่าโอเค เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาจากนักเรียนห้องสี่ทับเก้ากลุ่มที่สองค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพระเวสสันดรชาดกค่ะ คือเกมที่เราเพิ่งนำเสนอไปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่เราอยากทำให้เสร็จค่ะ เกมประเภทนี้เรียกว่าเกม Visual Novel ค่ะ ส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากอยู่แล้ว เราเลยอยากจะทำเกมให้ทุกคนได้เล่นค่ะ แล้วเรารู้สึ สึกว่าถ้าเกมมันเป็นที่จดจำทุกคนก็จะรู้สึกสนุกแล้วก็จำมันได้ดีค่ะ
พวกผมกลุ่มกลุ่มใจวิชานี้ เอ้ย กลุ่มใจวิชานี้ วันนี้พวกผมจะมานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับพระเวสสันดรชาดกในรูปแบบการวาดรูปและเล่าเรื่อง
เอาไมค์ใกล้ๆปากหน่อยไม่ค่อยได้ยิน
การนำเสนอวันนี้นะครับจะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจในเรื่องได้มากขึ้นเพราะพวกเราใช้คำถามของอ้างในการบรรยายให้ฟังนะครับ และนี่คือตัวอย่างของผลงานที่ผมทำเชิญรับฟังได้เลย
ที่สอง พระสามสิบพระคาถา กล่าวถึงพระเจ้ากรุงสัญชัยได้แต่งงานกับพระนางผุสดี และมีลูกชายชื่อพระเวสสันดร แต่งงานกับพระนางมัทรี มีลูกชายชื่อพระชาลีและลูกสาวพระรัตนา ด้วยความรักที่เขาชอบทำทาน พระองค์จึงบริจาคช้างปัจจัยนาฏ ช้างที่ทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลให้แก่ชาวกลิงคราช ชาวเมืองสีพีรู้เข้าก็โกรธแค้นพระเวสสันดรมาก จึงทูลขอให้พระเจ้าสัญชัยเนรเทศออกไปจากเมือง
อ่ะหนูขออนุญาตแค่นี้พอแล้ว ก็คือเพื่อนจะทำเป็นเหมือนเป็นภาพวาดแล้วก็เล่าเรื่องไปนะคะ ใครสนใจก็คือรอโหวตได้สี่ทับเก้ากลุ่ม สามอ่ะโอเคสี่ทับเก้า
สวัสดีครับพวกเรา กลุ่ม สาดกซิ่งสิบสามกันบายพระเวสสันดร ก็วันนี้เรามานำเสนองานครับ นี่ก็คือหัวข้อที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ ขั้นตอนการทำงานของเรานะครับ ก็เราก็จะ ทำงานอ่าวาดรูปทำเป็น เหมือน
เป็น อีบุ๊กค่ะ ก็จะวาดรูปแล้วก็ประกอบกันเป็น อีบุ๊กนะคะ
มากสวยมาก
อันนี้เป็นเล่มนะคะที่เป็นตัวอย่าง อีบุ๊กหน้าแรกของเราค่ะ และกลุ่มเราจะมีเกมด้วยนะคะ ก็นี่เป็นตัวอย่างเกมนะคะ เป็นเกม
เป็นเกมในอ่าแพลตฟอร์ม Procreate ครับ
อ่าโอเค โอเคครูขออนุญาตสรุปกลุ่มนี้เนาะก็คือเขาทำเป็นอีบุ๊กใช่ไหมคะพอหนูเข้าไปอ่านอีบุ๊กของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีเกมนะคะเกมเพื่อวัดความรู้นะคะอยู่ตรงท้ายเป็น booklet นะคะอ่ะโอเคดีมากสี่ทับเก้ากลุ่มสี่นะคะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย